ครับผมอ่ะวันนี้นะครับ พันน้ำพองนะครับก็ จะมาทดลองนะครับบลูทูธที่ทำเสร็จแล้วต่อคาราโอเกะนะครับ ต่อคาราโอเกะนะครับ จะมาลองเสียงกันนะครับนะลองเสียงกันดูว่าเสียงจะออกมาเป็นไงบ้างนะครับ ผ่านมิกนะฮะแล้วก็มีไมค์ อ่ะไปกันเลยครับ ทำไมไม่ทำแบบนั้นให้กับฉันบ้างเห็นบ้านข้างๆเขาทำกันไหม เขาหยอกเขาเย้าเขาจูเขาจี สุขีหัวใจ อยากรู้ทำไม ไม่ทำแบบนั้น ทำไม ไม่ทำแบบนั้นให้กับฉันเล่า เห็นดีแต่เมา ปล่อยเรานอนฝัน สะกิดสะเกา ไม่มีสักนิดคิดทุกคืนวัน หลังให้กันทุกวันเข้านอน รักกันใหม่ๆ เอาใจ ประจำ ตอนยัง ไม่ได้ เอาใจ ประจำ จะกินข้าวน้ำ คอยตาม จะป้อน1 ปีผ่านพ้น เหมือนคนขี้งอนเตียงที่เคยนอนเอาหมอนกันกลาง ทำไม ไม่ทำแบบนั้น ให้กับฉันบ้างทิ้งคนข้างๆให้นอนฟันค้าง ฉันผิดฉันพลาดหรือขาดตรงไหน จึงได้จืดจางเห็นคู่บ้านข้าง ยิ่งนั่งเหงา ใจ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีนะครับ ตอนนี้เรากำลังทดสอบนะครับบลูทูธ รักกันใหม่ๆ เอาใจประจำ ตอนยังไม่ได้ เอาใจประจำ จะกินข้าวน้ำ คอยตามจะป้อน 1 ปีผ่านพ้น เหมือนคนขี้งอน เตียงที่เคยนอน เอาหมอนกั้นกลาง ทำไมไม่ทำแบบนั้นให้กับฉันบ้าง ทิ้งคนข้างๆ ให้นอนฝันค้าง ฉันผิดฉันพลาดหรือขาดตรงไหน จึงได้จืดจาง เห็นคู่บ้านข้าง ยิ่งนั่งเหงาใจ ครับผม อ้าว เป็นไงบ้างครับ <laughs> โอ้โห ออกเยี่ยมเลยนะครับ ลำโพงบลูทูธของเราต่อคาราโอเกะนะครับ ผ่านมิกนะครับ อ่ะ บทเพลงที่ผ่านไปเป็นบทเพลงของอาจารย์พรศักดิ์ ส่องแสง อยากให้ทำอย่างนั้นกับเขาบ้างนะครับ นะ จ้ะ ผ่านไปนะครับ นี่ก็คือลำโพงบลูทูธของพันน้ำพองครับ นี่กดไลค์เลยครับ ชื่นชอบกดติดตามนะครับ ขอบคุณครับ คลิปนี้ไว้แค่นี้นะ สวัสดีครับผม